กำแพงเมืองจีน สัญลักษณ์แห่งความพยายามและการเสียสละ กำแพงเมืองจีน The Great Wall of China เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกค่ะ สิ่งมหัศจรรย์ก็คือ wonders wonders โดยสิ่งมหัศจรรย์นี้มีความยาว สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร สร้างขึ้นเพื่อป้องกันการโจมตีจากชนเผ่าพื้นเมืองในภาคเหนือค่ะ ชนเผ่าพื้นเมืองก็คือ indigenous tribes indigenous tribes โดยที่มีความน่าสนใจก็คือกำแพงนี้ค่ะไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อการป้องกันทหารเท่านั้นนะคะ การป้องกันทหารนะคะก็คือ military defense military defense แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ค่ะ สัญลักษณ์ก็คือ symbol symbol สัญลักษณ์แห่งความพยายามและการเสียสละ ความพยายามก็คือ effort effort และการเสียสละก็คือ sacrifice sacrifice แล้วคนหลายแสนคนค่ะต้องทำงานหนักเพื่อสร้างกำแพงนี้ในสภาวะอากาศที่หนาวจัดและร้อนจัด และการสร้างกำแพงในยุคโบราณนะคะเต็มไปด้วยเรื่องเล่ามากมายค่ะ เรื่องเล่าก็คือ legend legend แต่ที่น่าสนใจคือการตุยของคนงานจำนวนมากที่ต้องทำงานอย่างหนักค่ะ